สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บักเสื้อผ้ามือสองค่ะแอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะเป็นหมวดกางเกงผ้าซิลผ้าโพลีนะคะเป็นงานเกาหลีล็อต เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพัน บาทค่ะลูกค้าจ๋าน้ำหนักร้อยกิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ชิ้นนะคะตกต้นทุนต่อชิ้นประมาณการคร่าวๆสิบสี่บาท
อ่ะ
สิบห้าบาท
อ่ะ
สิบห้าบาทก็ได้
อ่ะ
สิบสี่บาทก็ได้
อ่ะ
เลือกเอา
อ่ะ
หมายถึงน้ำมาเลือกเอา
โอเค
ไม่ใช่หมายถึงลูกค้าน้ำมาเลือกเอาจะเอาสิบสี่ก็ได้สิบห้าก็ได้
เอามาถึงน้ำใช่ไหม อ่ะ โอเค ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงลูกค้าจ๋าเน้นใส่ทำงานนะ
ค่ะ ค่ะ ได้นะป้าโช
ใส่ทำงานใส่เที่ยวใส่เล่นค่ะ ลูกค้าจ๋าได้หมดผ้าดี
ค่ะ อันนี้มีกี่ลูก
มีลุยลูกเดียว
มีลูกเดียว
มีลูกเดียว
เดี๋ยวรอลูกค้าก่อนเดี๋ยวขออนุญาตรอลูกค้าก่อนนะลูกค้าจ๋า
ขอเก้าอี้นั่งเลยค่ะ
ได้ค่ะอ่ะเราขอเก้าคน
อ่ะ
เราขอเก้า
ห้า
เก้าเก้าหมายถึงเก้าคน
ห้า ห้า อ๋อ
โอ้โหน้ำอ่ะอ่ะกี่ท่านแล้วคะ
ห้า
ห้า ลูกค้าจ๋ากระสอบใหญ่มากลูกค้าจ๋าผ้าใหม่มากลูกค้าจ๋าเกรดเอมากลูกค้าจ๋ากระสอบใหญ่มากราคา ห้าพัน บาทจ้า
ร้อยกิโลค่ะ
ราคา ห้าพัน บาทจ้า
ร้อยกิโลค่ะ
ราคา ห้าพัน บาทจ้าเกรดเอจ้า
ร้อยกิโลค่ะ เกรดเอค่ะ
ป้าที่โทษน้ำมือหนึ่งอ่ะ
ป๊าด ลูกค้าจะอ๋อ
มือหนึ่งค่ะ
เจ้าคือมาเห็นของคอยแล้วบาทเลย
สังเกตนะสังเกตมือจะเห็นป้ายแล้วมือหนึ่งค่ะ
ลูกค้าจะ อุตส่าห์ลีอยู่ผู้เดียวได้เลยอ่ะลูกค้าจ๋าต้นทุน สิบสี่ สิบห้า บาทเท่านั้น ต้นทุน สิบสี่ สิบห้าบาทต่อตัวเท่านั้น
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสุดคุ้มจริงๆนะคะ ใครที่ขายงานประมาณนี้อยู่แล้ว ขายงานกางเกงอยู่แล้ว
สวยอ่ะ
เอาไปค้า เอาไปเสริมได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าต้นทุนสิบสี่บาท
สี่ห้าบาท
สองตัวร้อย
ได้
สามตัวร้อย
ได้
ตัวแปดสิบ
ได้
ตัวละหนึ่งร้อย
ได้
ป้าลูกค้าจ๋าชอบตรงที่ต้นทุนน่ะ
ใช่ค่ะ
เราไม่ได้บอกราคาผิด
ไม่ผิดค่ะ
เราไม่ได้แจ้งราคาต่อตัวผิด
ไม่ผิดค่ะ
ต้นทุนประมาณการสิบสี่บาท
ป๊า
สิบห้าบาทอะลูกค้า
ด มีเป็นแบบว่าคล้ายๆกับสแล็กทำงาน ลูกค้าจ๋าเป็นกางเกงสาวออฟฟิศนะคะ
ค่ะ ใช
เน้น่นะลูกค้าจ๋าสวยๆ
ค่ะ สวยอ่ะ
ยั่วๆเลยลูกค้าจ๋า
ป้า
สวยมากดู
ต้นทุนสิบสี่บาทแม่
ใช่ค่ะ
โอ้โหเลิศมากลูกค้าเลิศมาก
ต้นทุนสิบอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 
บอกได้จริงๆเลิศเลย
ใช่ค่ะ
เป็นกางเกงผ้าซิลผ้าโพลีใส่ง่ายใส่สบายนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าเรื่องงานเกาหลีนะคะไซส์จะอยู่ที่ประมาณ เอส เอ็ม นะคะ มี L มาบ้างนะคะลูกค้าจ๋าแต่สวยอ่ะ
ได้ ค่ะ แต่ไซส์บ้านเราเนาะ
คุ้ม คุ้มมากใช่ค่ะ
ไซส์บ้านเราด้วยป้าน้ำค่ะสีแดง
สิบสี่สิบห้าบาทอ่ะ
สีแดงก็มาค่ะสีดำค่ะ
จริงค่ะ หนูขายตัวละร้อยพี่เอ๋จ๋า
เท้าค่ะ ได้เลย
ต้นทุนสิบสี่ สิบห้าบาทขายตัวละร้อยขายสักครึ่งกระสอบนี่ก็คือ้
ได ค่ะ
ได้ทุนคืนแล้วได้กำไรด้วยลูกค้าจ๋าคือสุดคุ้มจริงๆนะคะ
ได้ค่ะ ใช่ ค่ะกลุ่มวัยลงวัยรุ่นวัยทำงานกลุ่มออฟฟิศใส่ได้หมดเลย
ได้หมด
ยิ่งต้นทุนสิบสี่บาทอ่ะเห็นแล้วเจ็บหัวใจมากอ่ะ
ป๊า ด แมนค่ะ
คุ้มเลยลูกค้าจ๋าสวัสดีลูกค้าทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเด้อลูกค้าจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเด้อลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋ากดไลค์กดแชร์เลยช่วงนี้เพราะว่าแฟนตัวยงเรากลับมาแล้วลูกค้าจ๋าแฟนตัวยงเรากลับมาแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นแฟนตัวยงรีบเลยนะคะรีบเลยเพราะว่าเรามีมาแจกอีกแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่เรายังไม่บอกนะคะว่าแจกเป็นอะไรแต่ว่าเป็นแฟนตัวยงไว้รอได้เลยค่ะลูกค้าจ๋ารางวัลแจกคือเยอะมากนะคะ
ใช่ ค่ะ อ่าเยอะมากแล้วก็จัดยิ่งใหญ่มากแจกอลังการด้วยนะคะลูกค้าจะแจกนะแจกลูกค้าที่เป็นแฟนตัวยงนะคะคอมเมนต์เข้ามากดไลค์กดแชร์แต่เขาบอกว่าถ้ากดแชร์ลงกลุ่มจะได้เป็นเร็ว
ใช่ค่ะ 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 อ่ะ
แชร์ลงกลุ่มจะได้เป็นเร็วนะลูกค้าจ๋าแจกนะแจกนะลูกค้าจ๋าคือแจกอะลูกค้าจ๋าแจกลูกค้าได้แทบทุกคนนะคะ
ใช่ ค่ะ แจกจริงๆค่ะลูกค้าจ๋าแจกจริงๆนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้เป็นแฟนตัวยงรีบเลยนะคะหรือว่าก่อนที่จะเป็นแฟนตัวยงพี่แอ๋วค่ะเอาตัวนี้ไปขายก่อน
ค่ะ
ต้นทุน สิบสี่ สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าร้อยกิโลนะคะร้อยกิโลนะคะ
ใช่ค่ะเน้นย้ำบ่อยมากบอกว่าร้อยกิโลราคาห้าพันบาทอุ้ยสิบสี่บาทเนี่ย
สุดคุ้มอ่ะ
สิบสี่บาท
สุดคุ้ม
สิบสี่บาทแล้วเกรดเอลูกค้าจ๋าแล้วก็ร้อยกิโลแล้วก็ราคาห้าพันบาทบาทไม่เคยขายกับขายได้เด้เนาะ
ใช่ค่ะ สุดยอดจริงๆได้เลย
ขายสองตัวร้อยขายสองตัวร้อยสองตัวร้อยเนาะ ขายสองตัวร้อยได้เลยนะเอาเร็วๆแต่ถ้ารีบๆหน่อยนิดนึงก็ขายแปดสิบบาทขายตัวละร้อยยี่ก็ได้นะคะแต่ก็แล้วแต่ตลาดเนาะบางตลาดเอาไปซักดีๆรีดเรียบๆอ่ะแบบนี้ก่อน รีดเรียบๆอ่ะ
เรียบเรียบเนียบเนียบนะคะ
เออรีบเรียบๆอะค่ะ รีบเรียบๆแล้วก็เอาไปขายตัวร้อยห้าสิบก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับใครที่สนใจ เอฟ เป็นกระสอบนี้ได้เลยเพราะว่ามีเป็นกระสอบนี้กระสอบเดียวเท่านั้น
ใช่ค่ะ
หมดแล้วค่ะลูกค้าจ๋าหมดแล้วหมดเลยนะคะรออีกใหญ่ๆเลยนะกว่าจะมาอีกรอบนะคะใครที่สนใจ
ใช่ค่ะ
เอฟ ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนหยิบไปชิ้นสองชิ้นไม่มีค่ะลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ สลับชิ้นค่ะ
ไม่มีค่ะ
ขอสุดตัวหนึ่งตัวสองตัวสามตัว
ไม่มีค่ะ
อ่าเพราะว่าของเราเป็นระบบบริษัทนะลูกค้าคะในจุดจุดนี้ณจุดจุดนี้ลูกค้าจ๋าเชื่อใจได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่มีหายแน่นอนได้ทุกตัวค่ะ
เอางามเอาคืองามแต่หู แล้วชอบตรงที่เขาคาไซด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เอส เอ็ม แอล ลูกค้าจะหลากหลายหลากสไตล์ด้วยแต่ว่ายังคงเป็นเนื้อผ้าซิลผ้าชีฟองนะคะ
ใช่ค่ะอู้สวยใส่ทำงานอ่ะ
เนี่ยผ้าซิลผ้าโพลีน้ำไม่ทวงพี่อะไรเลย
พันสิ หนูก็ใช่อย่างเดียวเลย
อุ้ยน้ำอ่ะ
อ่ะลูกค้าจ๋าตัวนี้สวยมากลาย
พี่ว่าสวยทุกตัวนะแล้วแต่ว่าโทนว่าใครจะชอบสีแบบไหนลายแบบไหนแต่ว่าลูกค้าบางท่านก็ชอบเป็นสีดำเนาะแต่ว่าบางอารมณ์ก็อยากใส่สีแดงอุ้ยน้ำได้
ใช่ค่ะ มีเหมือนกัน อู้ตัวนี้สวยอ่ะ อยากได้ตัวนี
ได้เลยอ่ะใส่ได้ใช่ปะคะ
้ ใส่กับเสื้อสีเขียวตัวนี้เลย
ได้ใช่ปะคะ
เลิศมากนะ
ไม่ใช่หมายถึงใส่ได้ใช่ไหมคะ
แนะนำค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยสิบสี่ สิบห้าบาทเน้นย้ำอีกรอบเน้นย้ำบ่อยมากเพราะว่าสุดคุ้มจริงๆลูกค้าจ๋าต้นทุนสิบสี่ สิบห้าบาทอ่ะเดี๋ยวดูตัวนี้ดิ
สวยอ่ะ
สวยอ่ะ
ได้เลยอ่ะ
ป๊าดดูตัวนี้ค่ะลูกค้าจ๋าสิบสี่บาทสิบห้าบาทสวยขนาดนี้ลูกค้าจ๋าใส่ทำงานสาวออฟฟออฟฟิศ
สวยดู น้ำตัวนี้สวยมากเป็นเงาเงาเหมือนผ้าไหมอ่ะ
สวยเนาะ สวยเลย
แล้วโทนสีมีทุกสีอ่ะ
ใช่ค่ะ
ลายจงลายจุดก็มีมานะคะลูกค้าค่ะแบบลายลงลายริ้วก็มีมานะคะ
วิ ตัวนี้แฝดอ่ะ
ได้เลยอุ้ยสวยแค่
เอาจากบ้านเดียวกันหรือเปล่าแต่ว่าคนละไซส์เหมือนคนละไซส์นะคะลูกค้าจ๋า
ไหนแฝดอะไร คนละสี
นี่ไง
นะมันคนละสี
เอากระดุมเขาเหมือนกัน
ยัง
คนละสี
ยังอีกตากล้อง
คนละสีนะคะ
ตากล้องช่วยหน่อยค่ะตากล้อง
คนละสีเอาไล่สีเลยบาทนี้ลูกค้าจ๋า
อุ้ย มือหนึ่
ปะโถ
งมือหนึ่งมือหนึ่งต้นทุนต่อตัวสิบสี่บาทป้าน้ำอือ
มือหนึ่งมือหนึ่งค่ะมือหนึ่งต้นทุนสิบสี่บาท
ไหนได้เอวเอวเอวเหมือนกันไหมอ๋อเอวไม่เหมือนกันป้าลูกค้าจ๋า
เท่าไหม สวยอ่ะ
มือหนึ่งจริง ๆ นะ ไม่ใช่ว่าเอาป้ายมาติดนะ ที่จะบอกว่าเป็นมือหนึ่งเอาป้ายมาติดไม่ใช่ เนี่ย อันนี้เป็นเลยลูกค้าจ๋าเป็นสติกเกอร์เหมือนกระดาษอะพลาสติกยังไม่เอาออกนะคะ
ใช่ค่ะสวยเลยอ่ะ
ป้าลูกค้าจ๋ากระสอบนี้ร้อยโลราคา ห้าพัน บาท ลูกค้าจ๋ามีแค่กระสอบนี้กระสอบเดียวนะ
ใช่ค่ะ
เป็นกางเกงผ้าซิลผ้าโพลีนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มนะคะสุดคุ้มมากอ่ะ
สวยอะ คุ้มจริง
ยังไงก็คุ้มลูกค้าจ๋าต้นทุนสิบสี่
คุ้มจัง
สิบห้าบาทเท่านั้นนะคะ
อ่าแต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าใหม่ที่บอกว่าอยากทดลองขายนะ ต้องแจ้งว่าอยากทดลองขายบอกว่า test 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 ก่อน test ก็ได้ ลอง test ดู test สักนิดดูนะลูกค้าค่ะแต่แบบราคาห้าพัน
ไม่เข้าใจ
ร้อยร้อยโล
ไม่เข้าใจ
น้องเหมือนที่หิวข้าวเลยนะ
นะคะ สุดคุ้มค่ะลูกค้าจ๋าสิบสี่ สิบห้าบาทเท่านั้นเน้นย้ำกันบ่อยมากนะคะลูกค้าจ๋าอยากให้ลูกค้า
สวยด้วย
ได้ไปขายจริงๆดู
สวยสวย
ลูกค้าจ๋าสวย
สวยจริง
สวยเลยป๊า
เราเป็นแบบว่าเป็นเนื้อผ้าที่ใส่ง่ายแหม
บ ใช่ค่ะ
เข้ารูปสรีระของเราแบบว่าได้เข้ารูปทรง แล้วเป็นเหมือนภูมิฐานอะสร้างภูมิฐานให้ตัวเอง
ใช่ จริง
แล้วใส่ตัวนี้นะลูกค้าแต่อู้ตอนแรกนะอู้ไม่ไม่เท่าไหร่นะใส่อู้
เหมือนทำงานแบบว่าอยู่บนตึกสูงมากนะพี่เหรอคะสวยอ่ะสวย
ภูมิฐานมาก จินตนาการเอฟเฟกต์
สวยจริงมันเป็นแบบว่ากางเกงที่สาวออฟฟิศเขาชอบใส่กันสวยๆอ่ะ
เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์แบบว่าจินตนาการมันอยู่ตรงสูงอยู่สองชั้นได้ไหม
อารมณ์แบบเหมือนนุ่นวรนุชใส่อ่ะพี่เอ๋จ๋าสวยเลย
เอออะ ไปต่อกันลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ เดี๋ยวรายการสองอย่าเพิ่งออกจากไลฟ์สดนะ เดี๋ยวเราจะพาไปสะบัดต่อที่ผ้าเช็ดหน้า ลูกค้าบางท่านรอดูรีวิวค่ะนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเข้ามาแล้วลูกค้าจ๋าขอหัวใจนิดนึง กดไลค์กดแชร์นิดนึงนะลูกค้าค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้นิดนึงนะคะ
ป๊าดสวย
กดไลค์กดแชร์ให้หนูแน่เพราะหนูมีกำลังใจไล่ลูกค้าจ๋ากดไลค์กดแชร์น้ำหน่อยเด้อขอบคุณลูกค้าหลายๆที่กดไลค์กดแชร์ให้
ใช่ค่ะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ค่ะลูกค้าจ๋าขอบคุณมีสองแบบนะคะให้เลือก
มีสองแบบมีสองแบบบอกลูกค้ามีสองแบบ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ค่ะลูกค้า
ใช่ รู้สึกว่าโอ๊ยรำคาญสองคนนี้จังเลยก็กดไลค์กดแชร์ค่ะ
อ่ะ กดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณลูกค้าที่กดไลค์กดแชร์ให้นะคะอ่ะโอเคค่ะลูกค้าจ๋าทวนรายการนะคะหมวดนี้เป็นกางเกงผ้าซิลผ้าโพลีนะคะเป็นงานเกาหลีล็อต
อ่ะสวยอ่ะ
เอส พี นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา ห้าพัน บาทนะคะน้ำหนักร้อยกิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ตัวตกต้นทุนต่อตัวประมาณการคร่าวๆ สิบสี่ บาท สิบห้า บาทเกรด A ค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะว่าจะเป็นทาง ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะคะขอติดตามอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ